สวัสดีค่ะ อยู่กับบุชชี่ค่ะ และตอนนี้นะคะก็มีพัสดุส่งมาจากดิสนีย์แล้วนะคะ อยากดูไหมคะว่าข้างในคืออะไร เราไปดูกันเลยค่ะ
หัวมู่หลัน
มาค่ะ
พูดก่อนอนุญาตตัดแต้ม
อุ้ย
ลูกใครหนอช่างจ้อจริงๆ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่กับเพจของ Buchy Hilton นะคะ แล้ววันนี้นะคะ ดูจากต้นคลิปแล้วก็คงจะรู้นะคะ ว่าวันนี้เราจะมารีวิวอะไร แต่งตัวขนาดนี้เป็นวีรสตรีชาวจีนขนาดนี้นะคะดิฉันคือหัวมู่หลานนั่นเองค่ะ แล้ววันนี้นะคะรีวิวอะไรก็คงต้องเกี่ยวกับหัวมู่หลานแน่นอน ตุ๊กตา Limited Edition Doll นะคะของ Disney Store นะคะ เป็นรุ่นมู่หลานจาก Live Action หนังเรื่องมู่หลานนะคะ ตัวนี้นะคะผลิตมาแค่ สามพันสี่ร้อย ตัวเท่านั้น และตอนนี้มันอยู่ในมือของดิฉันแล้ว มู่หลานเป็นตัวละครหนึ่งในดิสนีย์ที่บุชชี่ชอบมาก แล้วรู้สึกว่านางมีความแบบมีความเก่งแล้วก็กล้าหาญที่เขาว่าในหนังเลยนะคะว่าซื่อสัตย์กล้าหาญแล้วก็ภักดี ใช่ไหม ใช่ถ้าที่ฉันจำได้นะคะ มู่หลานน่ะเป็นผู้หญิงเก่ง ยอมไปรบเพื่อพ่อ นางรักครอบครัวแล้วรู้สึกว่าเออนางกล้าหาญดีเป็นตัวละครหนึ่งที่เราชอบมาก แล้วก่อนที่เราจะไปดูรีวิวกันต่อนะคะ วันนี้บุชชี่มีของมาแจกค่ะ เป็นสมุดจดจากหนังเรื่องมู่หลานนะคะ กติกาง่ายๆก็คือกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคะ แล้วก็เมนใต้คลิปว่าทำไมคุณถึงชอบมู่หลาน คอมเมนต์ไหนโดนใจบุชชี่เอาไปเลยค่ะ บุชชี่จะส่งให้ฟรีค่ะ แล้วเราก็มาแกะกันเลยค่ะ จะให้ดูรอบๆกล่องก่อนนะคะ รอบๆกล่องก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นลายลายคลิปสีทองสวยมากนะคะ ข้างล่างจะเขียนว่า Limited Edition นะคะหนึ่ง of สามพันสี่ร้อย ตัว มันมาอยู่ที่ดิฉันแล้วนะคะ รอบๆกล่องก็ไม่มีอะไรเนอะก็จะเป็นลายแบบลายภูเขาธรรมชาติต่างๆใดๆ ส่วนด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ เขาก็จะเขียนรายละเอียดต่างๆนะคะ เกี่ยวกับตัวละครเนาะ Disney is Proud Present Limited Edition มู่หลาน Doll นะคะ ก็จะประมาณนี้ ด้านหลังจะมีโบแบบนี้นะคะ น่ารักสีทองนะคะ เราก็แกะกันเลยค่ะ นี่ค่ะรูดโบแบบนี้ happy นะคะเดี๋ยวเราก็มาแกะตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวขอเอาฝาครอบอีกชั้นหนึ่งออกก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นฝาครอบอีกชั้นหนึ่งนะคะ นี่ฝาครอบอีกชั้นหนึ่งก็จะเป็นพลาสติกแบบนี้ ข้างบนเขียนว่ามู่หลาน แล้วก็มีข้างล่างด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นลายแบบลายแบบจีนๆนะคะ นี่ค่ะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ สวยมาก มู่หลานวีรสตรีชาวจีนหัวมู่หลาน เดี๋ยวมาแกะกันต่อเลยนะคะ ขออนุญาตอย่างที่บอกนะคะขออนุญาตใช้สมาธิก่อนดิฉันกลัวมันจะแบบว่าเดี๋ยวมันจะเป็นอะไรขึ้นมานะคะ เพราะว่ารายละเอียดนางเยอะมากเดี๋ยว อุ๊ย ดิฉันเจอใบ cer แล้วค่ะ อุ๊ย เราได้ตัวที่ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ค่ะ นี่ เป็น สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ตัวใน สามพันสี่ร้อย นะคะ เย่เย่เย่
I see so much run back at me. Why is my
เย้ อันนี้แกะมาได้แล้วนะคะ ก็คือน้องฟีนิกซ์นะคะ แต่คือแบบงงเหมือนกันนะว่าทำไม Disney Store ถึงทำฟีนิกซ์เป็นสีนี้ ในหนังอะเป็นสีออกเหลืองๆ ส้มๆ เนอะ Limited ถึงทำออกมาเป็นสีนี้นะคะ ก็งงอยู่เหมือนกัน คือน้องอะแทบจะไม่ใช่ฟีนิกซ์แล้วอะน้องแทบแทบจะเป็นนกยูงสีสายรุ้งแล้วอะนึกออกไหมมันไม่เหมือนฟีนิกซ์แล้วอะถ้าถามว่าสวยไหมก็สวยนะ แต่ก็แบบสีนั้นน่าจะสวยกว่าปะ คืออันนี้มันเป็นแบบนกยูงสีสายรุ้งไปแล้วว่าตัวนะคะก็จะเป็นพลาสติกแข็งอย่างดีเลยนะคะ อันนี้ขยับอะไรไม่ได้เลยนะคะ ดัดได้นิดหน่อยแต่แบบขยับอะไรไม่ได้นะคะ ส่วนหางก็จะเป็นเออเหมือน เหมือนผ้าชีฟองนะคะ เป็นแบบนี้ ผิวๆนะคะเว้ย เนี่ยพอจับแล้วแบบว่าผ้าขนร่วงเลยอะร่วงเต็มเลยอะ เอาจริงๆนะแถมมาทำไมไม่รู้อะ เรารู้สึกว่ามันไม่จำเป็นต้องมีก็ก็ได้ เพราะว่ามันแบบอยู่ในกล่องแล้วมันเบียดมู่หลานมาก เรารู้สึกว่ามันแบบต้องมีก็ได้อะนึกออกไหม คือถ้าจะทำอันเนี้ยเรารู้สึกว่าทำหมวกหรือว่าเสื้อเกราะของมู่หลานยังจะดูแบบมีประโยชน์กว่านี้อ่ะอันนี้แบบอืม แล้วฉันเอาไปทำอะไรตั้งก็ไม่ได้ต้องอยู่ในกล่องแล้วก็อืม เพื่ออะไรอ่ะ แต่ก็โอเคก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรมาให้เลย เย้ในที่สุดเราก็แกะออกมาแล้วนะคะหัวมู่หลาน จะบอกว่าเป็นตัวที่สวยนะเดี๋ยวมาพูดถึงรายละเอียดกันเลยเนาะอย่างแรกเลยนะคะที่เราจะต้องพูดถึงก็คือใบหน้านะคะเรารู้สึกว่าใบหน้าเนี้ยไม่ค่อยเหมือนกับหลิวอี้เฟยปะ ไม่ค่อยเหมือนไหมหรือว่าเหมือน หลายคนคิดว่าไงอะแต่ส่วนตัวเราคิดว่ามันไม่ได้เหมือนมากอะไม่เหมือนขนาดนั้นนะไม่เหมือนเท่าแบบคูเอล่าอย่างที่เรามองเห็นแล้วแบบเห็นปุ๊บเรารู้เลยว่ามันคือเอมมาสโตนนึกออกไหมแต่อันเนี้ยคือแบบ ก็ถามว่าคล้ายๆไหมก็คล้ายๆนะแต่แบบไม่ได้เหมือนซะทีเดียวนะคะ แต่ในส่วนเรื่องของผม ผมสวยมาก ผมสวยแล้วก็แบบนิ่มมากเลยนะคะ นิ่มเป็นลอนสวยเหมือนในหนังเลยที่แบบว่าปล่อยผมแล้วแบบหล่อน หล่อนไปม้วนผมที่ไหนมาหล่อนพูดหล่อนพูดมาสิหล่อนพูดมา หล่อนไปแอบม้วนผมที่ไหนมาจ๊ะในหนังคือแบบปล่อยผมแล้วผมเป็นลอนเวอร์เป็นลอนเหมือนไปแวะไปแวะซาลอนที่ไหนมาเธอ แล้วไม่ใช่แค่ผมอย่างเดียวนะ หน้าอยู่หน้าก็อมชมพูขึ้นมาทันที ปากเปิดมีลิป
ดูดีขึ้นมาทันทีขึ้นมาทันทีขึ้นมาทันควัน ดูดีขึ้นมาฉับพลันมัน Amazing เหมือนหนังเหมือนละคร
หล่อนไปแวะแต่งหน้าที่ไหนมาแถวนั้นมี Oriental Princess หรอ ไหนพูดสิ ในส่วนของรายละเอียดของชุดนะคะ ค่อนข้างทำได้ดีมาก เรารู้สึกว่ามันดีมากเลยนะคะ เสื้อนะคะ เสื้อนี่น่าจะทำมาจากผ้าสตินอย่างดีนะคะ เป็นผ้าแบบลื่นๆเงาๆนะคะ ข้างนอก ในส่วนของชุดเกราะอันนี้จะเป็นพลาสติกนะคะ ซึ่งทำมาได้สีเงางามเหมือนเหล็กเลยนะคะ เหมือนเหล็กจริงมากดูสิ เดี๋ยวให้ดูนะคะ เนี่ยเหมือนเหล็กมาก พ่นสีมาได้ดีมากเลยนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะของเสื้อเกราะจะเป็นลายมังกรนะคะ เป็นลายมังกรเพ้นลายที่แบบเป็นเงาเงาหน่อยนะคะ ซึ่งออกมาสวยเลย สวยสวยมากค่ะ อันนี้จะเป็นเข็มขัดนะคะเข็มเข็มขัดหนัง จะบอกว่าวัสดุที่เขาใช้ดีมาก ค่อนข้างดีเลยนะคะ ส่วนข้างในนะคะ ก็จะมีกางเกงแบบนี้ เหมือนกางเกงเลนะคะ รองเท้ารองเท้าบูท อันนี้ material จะเป็นหนังนะคะ เป็นรองเท้าบูทหนัง สวยมากนะคะ แล้วเรารู้สึกว่าเป็นหนังอย่างดีไม่น่าจะแตกนะ แล้วก็ในส่วนของข้างในรู้สึกว่าจะมีเสื้อสีขาวอีกตัวหนึ่งนะคะ นี่ ข้างในจะเป็นเสื้อสีขาวแบบนี้ ในส่วนของจุดขยับนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ก็จะเป็นข้อต่อที่แขนแล้วก็ข้อมือเหมือนทั่วไปนะคะ ข้อหัวเข่า อ๋อมือ มืออันนี้จะไม่เหมือนกับมือของคูเอล่าหรือว่าตัวอื่นนะคะ นางจะแบบทำมือแบบอย่างเงี้ย เหมือนแบบ feel แบบกำลังภายในเป็นท่าที่แบบมู่หลานชอบทำอ่ะนึกออกไหม แล้วก็ถือดาบไปด้วยนะคะ ในส่วนของตัวนี้นะคะ ก็จะมีดาบมาให้ด้วย นี่ เป็นดาบแบบนี้ นี่ค่ะ เป็นดาบเหมือนในหนังเป๊ะเลยนะคะ เป็นดาบของพ่อ ซึ่งจะเขียนตรงนี้ว่า Royal Brave ทู นะคะ ตามในหนังเนาะที่ในหนังเขาบอกอะว่าอันนี้จะเขียนว่า Royal Brave ทู นะคะสวยมากเลยนะคะ ดาบพ่นสีมาได้ค่อนข้างเงาเลย เงาเหมือนดาบจริงๆเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงโดยรวมตัวนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าตอนแรกอ่ะ คือบุชชี่ไม่ได้ชอบ คือไม่ได้ คือจะบอกไงอ่ะ คือเหมือนแบบไม่ได้เห็นแวบแรกเราชอบเลยเหมือนคูเอล่าที่แบบอยากได้อยากได้ที่อยากได้อะไรเงี้ย คือตัวนี้รู้สึกเฉยๆ แต่พอมาดูของจริงแล้วอะเอ้ยเราชอบอ่ะ เราชอบว่ะ เรารู้สึกว่านางแบบนางสวยนะ คือแบบ material ต่างๆ ในตัวเนี้ยคือแบบดีมากค่อนข้างดีในเรื่องรายละเอียดต่างๆนะคะ เราว่าตัวเนี้ยเป็นตัวเลือกที่ดีมากเลยนะคะสำหรับใครที่อยากจะเก็บของสะสมเกี่ยวกับหนังเรื่องมู่หลานนะคะ เรารู้สึกว่ามันเป็นตัวที่ดีมากๆเลยค่ะ น่าสะสมมากๆเลยค่ะ ก่อนที่จะจากไปในวันนี้นะคะ ก็อยากจะฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บุชชี่ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากจะเมาส์มอยหรือว่าคุยเรื่องอะไรกันนะคะ ก็เมาส์มอยพิมพ์คุยกันได้นะคะ บ๊ายบายค่ะ ไว้มาเจอกันใหม่นะ